สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะ พามาชมต้นดอกคูณค่ะ ไม้มงคล ไม้สิริมงคลอันสวยงามค่ะ ไม้ค้ำไม้คูณ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวยค้ำคูณค้ำคูณค่ะ บรรยากาศของดอกคูณไม้คูณอยู่สาธารณเทศบาลบ้านเพชรภูเขียวค่ะ ความสวยความงามค่ะ ภายใต้อุณหภูมินะคะ ติดบวกค่ะ สามสิบสี่ องศาเลยล่ะค่ะวันนี้ค่ะ สามสิบสี่ องศาตลอดทั้งวันค่ะ แต่ตกตอนเย็นนี้ แดดร่มลมตกค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นสบายสบายค่ะ แต่ตอนเช้านะคะ ร้อนมากๆค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นสบายสบาย พามาชมไม้คูณไม้สิริมงคลค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์สองสี่หกสองค่ะ ทางช่อง YouTube นะคะ อุดม Channel ค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ พาชมธรรมชาติความสวยความงามของไม้คูณไม้สิริมงคลค่ะ ผู้คนชอบเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เพราะเป็นไม้ค้ำไม้คูณค่ะ ต้นดอกคูณต้นนี้นะคะ ต้นคูณคนนี้ค่ะ อยู่พื้นที่สาธารณเทศบาลบ้านเพชร ภูเขียวชัยภูมิดูนะคะ ตอนนี้ลมพัดโกกเย็นสบายสบาย ใบของต้นคูณก็สีเขียวค่ะ ดอกคูณก็เหลืองอลามร่วงโรยลงมาบนพื้นดินนะคะ ความสวยความงามอีกแบบของต้นคูณค่ะ ไม้คูณไม้สิริมงคลค่ะ ดูความสวยความงามค่ะ คนชอบธรรมชาติค่ะ ดูนะคะ ลมโกรกเย็นสบายสบายค่ะ ธรรมชาติความสวยความงามบรรยากาศตอนเย็นๆผสมผสานกับ ดอกคูณที่ห้อยระโยระยาอยู่นะคะ ความสวยความงามอีกแบบนะคะ ดอกคูณค่ะ เป็นไม้มงคลไม้สิริมงคล สามารถจับต้องได้นะคะ ดูค่ะ ลมโกกเย็นสบายสบาย สีเหลืองแห่งธรรมชาตินะคะ ดูค่ะ ตอนนี้ลมโกรกนะคะ เย็นสบายสบายค่ะ สีเหลืองแห่งธรรมชาติ สีเหลืองแห่งความสวยความงามนะคะ เป็นธรรมชาติอีกแบบค่ะ ของผู้คนนะคะ อยู่ในพื้นที่ชนบทค่ะ อากาศก็เย็นสบาย ลมโกรกเย็นสบายสบาย ดูพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถวิ่งออกกำลังกายได้ค่ะ มีสนามฟุตบอลอยู่ตรงโน้นให้ผู้คนได้เตะฟุตบอลนะคะ เป็นความสวยความงามอีกแบบของธรรมชาติค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ เทศบาลบ้านเพชรภูเขียวนะคะ ดูค่ะ ดอกคูณค่ะ ต้นคูณเหลืองอร่าอรามเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกคูณเช่นกันค่ะ ความสวยความงามอีกแบบนะคะ เอาบรร บรรยากาศของธรรมชาติไม่ชมค่ะ ใครมีสิ่งไหนดีๆงามๆก็อย่าลืมนะคะ เอามาแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ทางช่อง YouTube ค่ะ อุดม Channel นะคะ ทางช่อง TikTok วรวิทย์สองสี่หกสองค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ดูนะคะ อากาศเย็นสบายลมโกรกพัดผมเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เย็นสบายสบายสบายค่ะ